คุณผู้ชมครับช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาข่าวที่เรียกว่าเป็นประเด็น ขึ้นหน้าหนึ่งแล้วก็ในเว็บไซต์ทุกๆเว็บไซต์รวมถึงสื่อทุกๆสื่อ พุ่งตาไปจับตามองเนี่ยนะฮะพุ่งเป้าไปจับตามองแล้วก็แน่นอนครับเรื่องราวของพี่ศรีสุวรรณหรือพี่ศรีผู้มีแสงในตัว
ค่ะ
นะครับคือพี่ศรีเองเนี่ยนะครับไปเรียกรับเงิน3 ล้านบาทนะครับกับทางฝั่งของอธิบดีกรมการข้าวก็คือคุณณัฐกิจของทิพย์เนี่ยนะคุณผู้ชมครับประเด็นมาเลยเกิดเลยฮะคุณผู้ชมครับอ้าวเดี๋ยวลองไปไล่เรียงกันหน่อยคุณผู้ชมครับ แน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับจากกรณีที่ตำรวจปปป.นะครับไปจับกุมตัวนายศรีสุวรรณจรรยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินที่บ้านพักในจังหวัดปทุมธานีในกรณีไปข่มขู่เรียกรับเงินนะครับจากนายณัฐกิจของทิพย์นะฮะท่านก็เป็นอธิบดีกรมการข้าวจำนวน1,500,000 บาท โดยการสืบสวนเนี่ยนะฮะก็พบว่ายังมีผู้ร่วมกระบวนการกับทางฝั่งของคุณศรีสุวรรณเนี่ยอีก2รายก็คือคุณยศวิทย์โทษนะฮะคุณยศวริศชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิกนะฮะแกก็เป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับอีกคนหนึ่งครับนางสาวพิมณัฐา จิระพุทธิภาค แกก็เป็นอดีตผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติเช่นเดียวกัน นะฮะโดยหลังถูกจับกุมนะครับทั้ง3คนเนี่ยใช้เงิน 400,000 บาทเป็นหลักทรัพย์ยื่นขอประกันตัวออกไปครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้เมื่อช่วงบ่ายวานนี้คุณผู้ชมครับทางฝั่งของทางอธิบดีกรมการข้าวนะครับท่านณัฐกิจนะครับรวมไปถึงภรรยาคือทางคุณธัญรัตน์ชัยสิริคุณากรนะฮะ ก็ได้มีการไปพบตำรวจปปป.นะครับโดยทางฝั่งของภรรยาเนี่ยนะฮะได้บอกก่อนเข้าให้ปากคำกับตำรวจว่ารายละเอียดต่างๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นผู้ชี้แจงกันแล้วกันแต่ขอยืนยันครับว่าตนเองนั้นมีหลักฐานเยอะมากแล้วมีพยานแน่นหนา 100% ตั้งแต่ก่อนจับกุมนะฮะซึ่งตนเองเนี่ยได้มอบให้กับตำรวจไปเรียบร้อย นอกจากนี้ครับยังได้นำเอาสมุดบัญชีจำนวน 20 เล่มครับให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบนะครับว่ามีความผิดอะไรหรือไม่ ที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ผู้เซฟไปเยอะเพราะความจริงแล้วหลักฐานเนี่ยนะมันมีมากกว่านั้นอีกโดยเฉพาะวันเกิดเหตุซึ่งชัดเจนทุกอย่างทุกถ้อยคำ ส่วนประเด็นที่ทางฝั่งของนายศรีสุวรรณและก็เจ๋งดอกจิกยืนยันว่าไม่ได้รับเงินเป็นเรื่องของทางฝั่งนั้นที่จะพูดอะไรก็พูดได้ส่วนที่มีคำถามว่าสามีของตนเองนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์หรือเปล่าก็คงต้องไปตรวจสอบโครงการต่างๆว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าล่ะ เนี่ยนะฮะทั้งนี้หลังจากที่ทั้ง3คนถูกจับนะครับก็จะมีเพียงเจ๋งดอกจิกเท่านั้นครับที่โทรมาหาตนเองส่วนคนอื่นไม่มีใครติดต่อมาส่วนหลังจากนี้อยากให้ตำรวจตรวจสอบนายศรีสุวรรณและเจ๋งดอกจิกเพิ่มเติมในประเด็นไหนอีกหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับตำรวจจะดำเนินการเอาฟังเสียงภรรยาของอธิบดีกรมการข้าวครับ
จริงๆแล้วอ่ะ ก่อนจับอ่ะ ก็แน่นแล้ว
ครับ
ก็ 100% แล้ว
ครับ
หนูเอาบัญชี20กว่าเล่มมาให้ที่นี่ตรวจสอบค่ะ แล้วบอกว่าตรวจให้หนูหน่อย บัญชีหนูผิดอะไรไหม แล้วก็เอาหลักฐานที่มีทั้งหมดเนี่ย ช่วยหนูหน่อยว่าหนูจะทำอะไรได้บ้าง อย่างที่ เจ้าหน้าที่เขาแถลงข่าวไปอะเนาะ อย่างนั้นเลยเขาอ่ะอาจจะพูดเซฟไปด้วยซ้ำแต่ความเป็นจริงอ่ะ หลักฐานมันมีมากกว่านั้นนะคะมันมีมากกว่านั้นเยอะและยิ่งวันเกิดเหตุอ่ะชัดเจนทุกอย่างทุกถ้อยคำ นะคะ มันมีอีกเยอะที่จะต้องให้กับเจ้าหน้าที่
มีคลิปเสียงอะไรที่หลุดออกมาอันนั้นคือพยายามที่จะต่อรองเรื่องเงินอะไรยังไงกันนะครับ
ยังไม่ได้เห็นเนาะเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำงานเนาะ แล้วก็เหนื่อยค่ะงานส่วนตัวตัวเองก็เยอะ ยังไม่ได้สนใจในเรื่องตรงนี้
ทางคุณจอจานเนี่ยเขาได้ติดต่อมาหาบ้างไหมครับ
เขาได้ติดต่อมาบ้างไหมก็ติดต่อในระหว่าง มีเรื่องกันเนี่ยติดต่อค่ะ
ครับติดต่อมาพูดหรือว่ามาสอบถามอะไรไหมฮะ
ให้หลักฐานไปกับตำรวจหมดแล้วค่ะ
ทางฝั่งคุณสอสลาได้ติดต่อมาไหมฮะหลังจากที่เป็นข่าว แล้วก็ถูกจับแล้วก็ได้รับประกันตัวไปเนี่ย
อ๋อไม่ค่ะ ไม่ค่ะไม่ค่ะ ค่ะ
ไม่มีการพูดคุยอะไรกันเพิ่มเติมเลยเหรอครับ
ไม่ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราอยากให้ตำรวจดำเนินการตรวจสอบอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับทั้งสองท่านนั้นนะครับ
อ๋ออันนี้ก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่นะคะเพราะหนูเชื่อว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ เขาตรวจสอบหนูมาก มากกว่าตรวจสอบ พวกเขาเพราะอะไรกว่าเจ้าหน้าที่อ่ะ จะไปจับพวกเขาได้อ่ะเขาต้องตรวจสอบหนูก่อนไหมเพราะเรื่องนี้ เขาวางแผนกันมานานแล้ว
นี่นะฮะนี่คือคุณธัญรัตน์นะครับเป็นภรรยาของอธิบดีกรมการข้าว ก็ชัดเจนนะฮะคือ ทางเธอเองก็ยืนยันนะฮะเป็นหนักเป็นแน่นเลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักฐานเรื่องของการไปเรียกรับเงินของทางฝั่งของคุณศรีสุวรรณกับพวกแล้วก็คือดองเจ๋งดอกจิกเนี่ยนะ บอกมีมากแน่นอนคือ 100% ที่ยืนยันได้เลย นะครับส่วนตัวสามีเธอเองเนี่ยจะมีการกระทำความผิดก่อนหน้านี้จริงหรือเปล่าเนี่ยตำรวจก็สอบมาก่อนแล้ว
ค่ะ
ไม่งั้นเนี่ยเขาคงไม่ออกหมายจับไปจับทางฝั่งคนกลุ่มนั้นหรอก เนี่ยถือว่าแบบนั้นคุณผู้ชมครับ ก็เป็นประเด็นใหญ่ในสังคมเลยครับเพราะว่าพี่ศรีสุวรรณเองเนี่ยก็แน่นอนครับเป็นเหมือนกับนักร้องอะนะก็คือวิ่งร้องในทุกๆเรื่องที่มันเกิดเป็นประเด็นในสังคมหลายๆเรื่องแล้วกันใช่ไหมหลายๆเรื่องแล้วกัน เนี่ยนะฮะ นี่คือพี่ศรีตอนที่ชูมือโอเคแล้วนี่นะยกมือไหว้นี่นะฮะตอนนั้นถูกประกันตัวออกมา เนี่ยครับ คือปรากฏว่าเมื่อวานนี้ตำรวจเองก็ใช้เวลาสอบปากคำอธิบดีกรมการข้าวกับภรรยาเนี่ยนานถึง11ชั่วโมงนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยครับแล้วหลังจากทางอธิบดีท่านเดินออกมาเนี่ยนะครับสื่อก็พยายามขอพูดขอคุยด้วยท่านบอกว่าตอนนี้ยังให้ปากคำไม่เสร็จเลยขออนุญาตยังไม่ให้สัมภาษณ์อะไรทั้งสิ้นนะครับยังไม่ตอบคำถามใดๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียรูปคดีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาตั้งใจทำงานนะเอาลองฟังเสียงดูหน่อย
เราไม่รู้ว่าเสร็จตอนไหนไม่เสร็จตอนไหนอะไรแบบไหนเขา
ครับ อันนี้เรามั่นใจพยานหลักฐานที่เรามีไหมว่าจะสามารถเอาผิด3ผู้ต้องหาเพิ่มเติมได้
โอ้ยยังพูดไม่ได้น้องจ๋า พี่ยังพูดไม่ได้หรอกเพราะว่าพี่ยังให้ปากคำไม่เสร็จแล้วยังจะเสียรูปคดีเขา
อืมครับ
มันจะเสียรูปคดีมันจะเสียรูปคดีเขา
เดี๋ยวผู้ใหญ่เขาตั้งใจทำงานเนาะ
เจ้าหน้าที่เขาตั้งใจทำงานนะ
อืม
จ้ะ
โอเคครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ คือพอข่าวออกมาวันนั้นโอ้โห
อืม
มันเป็นข่าวที่เรียกว่า ตังมาก
ค่ะ
นะฮะ ก็น่าตกใจแล้วครับคือมีการไปเรียกเงิน3 ล้านแล้วก็มีการต่อรองกัน
อืม
เหลืออยู่ที่
1.5 ล้าน
1.5 ล้าน แล้วปรากฏว่ามีคนเนี่ยนำเอาซองเงินไปให้ที่บ้านพี่ศรีภรรยาพี่ศรีออกมารับ
เอาไปแขวนไว้500,000
พอเข้าไปเสร็จปุ๊บพี่ศรีเห็นว่าตำรวจเข้าชาร์จโยน
โยนเงินทิ้ง
เงินทิ้งของกลางทิ้งนี่
ค่ะ
พี่ศรีบอกว่าอ๋อ รู้สึกว่าตัวเองถูกวางงาน
ค่ะ
แล้วก็เงินไม่ใช่เงินของตัวเอง
ก็คือเหมือนเอาให้พ้นตัวไปก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าใครเอามา
มากลั่นแกล้งอะไรยังไงหรือเปล่า
ใช่
ว่าอย่างนั้น
ค่ะ
เนี่ยครับ
แล้วก็คุมตัวพี่ศรีไปสอบนะคะพี่ศรีก็ยังยิ้มอะค่ะจนได้รับการประกันตัวออกมาตอนตี 2ของอีกวันหนึ่งก็คือวันเสาร์ 400,000 บาท
ครับ